สู้ไม่สู้อ้าวไม่เห็นมองกล้องเลย คุณยาย่า
สู้สู้
อ้าวสู้สู้ยาย่ามองกล้องหน่อยสยาย่าสู้ไหมสู้ สู้เอา
อยู่สีเขียวจะสู้อยู่
สู้สู้อยู่ สู้สู้ขนาดไหน
สู้สุดเลย
สู้สุดเลย เออ
คอยดูดอก
สู้
สู้
สู้ขนาดไหนยกมือ ดินสีเหลืองสู้ไม่สู้ ดังๆ สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
สู้โยสู้ขนาดไหน สู้ขนาดไหน ปันใจสู้ไม่สู้ สู้ขนาดไหนยกมือว้ายเอ้ยไหนสู้แค่ไหน
bye bye หน่อย bye bye แล้วพรุ่งนี้หนู
บายบายนู่นกล้องอยู่นู่นลูกกล้องอยู่นู่นค่ะ
สู้ โอ้ย สู้ใหญ่เลย
ครูเขาจะตัดลงคลิป เออ ยิ้มแย้มแจ่มใส
<laughs>